ส่อง เเมท สองสาวประชันชุดไทยงามสง่าออร่าจับ เรียกได้ว่าเป็นซุปตาระดับถมหน้าของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับสองสาวเมทภีรนีย์คงไทย และเอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญสำหรับเม่เอฟแน่นอนว่าเธอคนนี้ทั้งสวยถมยังสง่างามในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเต่งชุดไหนก็ดูสวยสะพรั่งอยู่ตลอดโดยเฉพาะเต่งชุดไทย หลายๆ ครั้งจะเห็นว่าเม่เอฟนั้นมักจะใส่ชุดไทยในงานสำคัญต่างๆ ทั้งทำบุญวันเกิดหรืองานถ่ายเบบต่างๆ และเมื่อไหร่ที่ชุดไทยอยู่บนตัวเม่เอฟนั้นก็สร้างความฮือฮาสุดๆ และสำหรับสาวเมทภีรนีย์เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ดูจะฮือฮาอยู่ตลอด ก่อนหน้านี้เธอเพิ่งจะอวดหุ่นแซ่บๆในชุดว่ายน้ำให้ชาวเน็ตเตกระตื่นกันทั้งโซเชียล และไม่เพียงแต่ชุดว่ายน้ำเท่านั้น ชุดไทยสาวเมทก็ใส่เล้วสวยไม่เพ้กัน